ก่อนจะ
มาดูท่อน intro ครับตรงนี้อยู่ใน key D minor เริ่มต้นด้วยสาย1ช่องที่ 10สาย2ช่องที่ 13 10 13สาย1ช่องที่ 10ขึ้นมาสาย2ช่องที่ 3อีกรอบมันได้2รอบ 10 13สาย1ช่องที่ 10ขึ้นมาสาย2ช่องที่ 13ลงไปสาย1ช่องที่ 10 13สาย1 10สาย2ช่องที่ 13 10 13สาย1ช่องที่ 10ก็มาช่องที่ 13ของสาย1 10สาย2ช่องที่ 13 10 13สาย1ช่องที่ 10สาย2ช่องที่ 13 10ขึ้นมาสาย3ช่องที่ 12ลงมาสาย2ช่องที่ 10แล้ว hammer on มา 13แล้วก็รัว pick แล้วก็มาสาย1ช่องที่ 10สาย2ช่องที่ 13 10 13ขึ้นมาสาย3ช่องที่ 12รัว pick แล้วลงมาสาย2ช่องที่ 10สาย2สาย3ช่องที่ 13 12 10สาย2แล้วก็ hammer on 10มา 13 รัว pick นะครับ อย่าลืมตรงนี้2ครั้ง อีกครั้งหนึ่ง แล้วถึงมาเป็นชุดช่องที่ 13สาย1มีสาย3ช่องที่12ขั้นแล้วก็ถึง hammer on สาย2ช่องที่ 10 hammer on มา 13มาสาย1ช่องที่ 10 13สาย2 10 3มาดูโซโล่ intro ชุดที่2ครับจะเป็น hammer on สาย2ช่องที่ 13 5ก็ double 13 10 13แล้วก็ hammer on 13 15 10 double 10สาย1ช่องที่ 13ขึ้นมาสาย2ที่15 13มา hammer on มา15 10มันคล้ายๆแบบดีดเบิ้ลแล้วก็มีอุดบอร์ด 10 จะ2ครั้งแล้วก็ hammer on 15 10สาย1 13อาจจะดีดคล้ายเป็ด2ครั้ง แล้วก็ hammer on สาย2ขึ้นมา สลับ10 13 10สาย1 13ขึ้นมาสาย2ช่องที่13 hammer on 15 13 10 13เบิ้ลครั้ง แล้วก็ถอยมาช่องที่10 13 hammer on สาย2ช่อง10สาย2ช่อง10 13 3 15แล้วขึ้นมาสาย3ช่องที่12ถึง7 1แล้วถอยลงมาช่องที่10 13 15แล้วก็ขึ้นมาสาย3ที่12ที่ดีดรัว ตรงนี้ ลืมครับตัวแรกจะเป็น hammer on ตรงนี้มือขวาจะดีดเบิ้ลเลย สาย1ที่13ขึ้นมาสาย2 hammer on 10สาย1ที่13จุดที่2 13 10 13 hammer on 10ไป13ทำช่องที่10 13 hammer on 10มา13 10 13 15สาย3ที่12ลงไปสาย2ที่10 13 15ขึ้นมาสาย3ที่12รัว มาดูท่อนโซโล่กลางครับก็จะดีดมือขวาก็จะดีดเบิ้ลเหมือนกัน2ครั้งเริ่มต้นด้วย สาย3ช่อง7 5สาย4ช่องที่7สาย3ช่องที่5 7ต่อช่องที่5สาย4ช่องที่7ลงมาสาย3ช่องที่5สาย2ช่องที่6สาย3ช่องที่5สาย4ช่องที่7 3ช่องที่5สาย2ช่องที่6สาย3ช่องที่5สาย4ช่องที่7สาย3ช่องที่5แล้วก็ติดซ้ำอีกครั้ง ที่มาสาย4ช่องที่7สาย3ช่องที่5 7สาย4ช่องที่5 7 3ช่องที่5 7 สาย4ช่องที่5 3 2 3สาย5ช่องที่5เนี่ย เป็นลักษณะนี้ครับมือขวาจะลืมดิด2ครั้ง อยู่ตรงนี้เดี๋ยวซ้ำ มาดูต้นโซโล่จบครับเริ่มต้นด้วยสาย2ช่องที่13มา15มือขวาก็จะดิด2ครั้งตัวโน้ตอย่างละ2ตัว hammer on มาก่อนแล้วก็มาดิด2ครั้ง13มา15 13 10 13หรือดิดซ้ำ1ครั้ง hammer on มา15 13 10สาย1ช่องที่13ขึ้นมาสาย2ช่องที่13 hammer on มา15 13 10สาย1ช่องที่13ใส่ขึ้นมาสาย2ช่องที่13 hammer on มา15 13 10 13ถอยมาช่องที่10 hammer on มา13ก็ถอยมาช่องที่10 13แล้วก็ถอยมาช่องที่10 hammer on แล้วก็ถอยมาช่องที่10 13 15ใส่3ช่องที่12ลงมาสาย2ช่องที่10 13 15ใส่3ช่องที่12ลงไปสาย2ช่องที่10 13 15สาย1ช่องที่13สาย1ช่องที่17ต่อมาช่องที่13 17 13 15ถอยมาช่องที่13ช่องที่20ถอยมาช่องที่15 hammer on 17ถอยมาช่องที่13 hammer on มา15 13 17 13 17 13 15ต่อช่องที่13ต่อไปก็20 17 15 13 17 15 13 12 15 13 12 10 13 12 10แล้วรัว คล้ายๆเป็น pentatonic นะครับ